สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่หน่อยลงสวนแต่เช้าเลยค่ะ มาหว่านปุ๋ยให้มันแล้ว เริ่มแห้งแล้วเด้บัดนี้ แล้วมันมาตัด คุณยายว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญกฐินอยู่บ้าน ก็เลยมาตัดกล้วยไปเพาะบุญนำเพิ่น เพาะในกองกฐินนำเพิ่น ก็สิได้ประมาณสามเครือ เอาลง แต่ว่าอีกเครือหนึ่งผัดสุก มื้อวานมื้อก่อนนี่คือยังยังดิบๆอยู่ บัดเทื่อมื้อนี้ลงมาสุกโพด ก็เลยเอาเครือสุกบ่แห้งติ เสือไปเพาะบุญเพิ่น เนี่ยต้นนี้ก็พอเอาล่ะ แต่ว่าอีกจักมื้ออื่นจังสิลงมา เอาไปสองเครือก่อน เอาไปเพาะบุญนำเพิ่น <coughs> เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เพราะว่าเขาก็เกี่ยวออกไปแล้ว ได้สองเครือสวยๆ เป็นปลาขอนพอได้แล้วบ่ แต่ว่ามันก็มีปลาบ่อนอยู่เด้ เดี๋ยวสิส่วนแมงป่องมาเอาปลาขอน มื้ออื่นเป็นมื้อโฮมบุญว่าซั่น ก็สิเพื่อสิฮอดบุญกฐินมันก็สิสุกพอดีล่ะกล้วย ค่ะสิเอาเครือสุกแล้ว ผัดเห็นห้อยนกเจาะไปแล้วสองหน่วย คุณยายว่า อย่าสิเอาอัน แบบมีตำหนิอะนะไปถวาย ก็เลยเอาเครือใหม่ พอดีละบ่มสองมื้อก็สุกแล้วล่ะ มีแต่เครืองามเด้พี่น้อง นั่นน่ะ ต้นไม้ก็กำลังงาม เห็นบ่พี่น้องต้นดูเด้น่ะ คุณ ว่ามันหาหกเมตรแล้วบ่ ที่น้อยๆที่น้อยๆมันโค้งเส้นทางนะ พอมันใหญ่ขึ้นมันก็มันก็ดีดโตขึ้นเอง ถ้ามันน้อยๆมันก็สิม้วนลงหลุมเบิด คันคันประดู่นี่สิบ่ค่อยมีกิ่งหลาย สิโดดๆโลดมันก็จังว่าสูงเร็ว ถ้ากิ่งหลายๆนี่มันมันพยุง นะกิ่งหลายๆนั่นพยุงเด้พี่น้อง สะเดา เดี๋ยวสิเพาะไว้ให้น้องชายอยู่ มื้อที่มาเพิ่นมาไลฟ์สดนั่นนะ เพิ่นก็สิเฮ็ดปลูกเทิงคันแท่นาคือกัน ก็สิเพาะเผื่อเราอยู่ คือปีที่แล้วแม่น้อยเพาะบักหลายเด้ สะเดาอ่ะ เพาะแจกหมู่นี่ล่ะ แต่ว่าต่อไปก็บ่แน่เด้เนาะพี่น้องเนาะเผื่อแม่น้อยเพาะ เพาะได้หลายเพื่อได้แบ่งขายนำ แต่ว่าตอนนี้มันบ่หลายกะ ก็มีแต่แจกพี่แจกน้องไป อันใดที่เฮาเฮาปลูก นั่นแล้วก็แบ่งหมู่นำ หมู่ก็แบ่งเฮานำเนาะ ปลูกต้นไม้ งามนำกันโอ้ยตายหลุม มันก็สิได้ขึ้นเมื่อกินข้าวที่พี่น้องแล้วก็สินั่งตัดผ้าต่อ ตอนนี้ผ้าเริ่มคิ้วเริ่ม เบาบางแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากข่าว ตัดผ้า ตอนนี้คิ้วเริ่มบางเบาแล้ว มาต่อคิวได้เลยนะคะ ตัดมื้อนี้มื้ออื่นรับได้เลย เพราะนั้นเพราะว่าแม่น้อยเคลียร์คิวสิเบิดล่ะ จังใดก็ฝากนำแน่ นะคะ นะต้นนั้นก็สุกละบักฮวงสุก โอ้ยโอ้ยแม่น้อยเมื่อย มือหนึ่งถือโทรศัพท์ มือหนึ่ง อยู่รถสุกพี่น้องได้เมื่อย อันนี้ เริ่มสุกแล้วพี่น้องบักฮุงปุ่มไม่หน่อย เอางั้นแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ